ฮัลโหล จ๊ะเอ๋ YUMI YUMI CLUB YUMI YUMI CLUB สวัสดีค่ะทุกคน ชื่อภัครมัยปัญยศนะคะ เลขที่ 13 ค่ะ ถ้าคุณเหงาเรามาเป็นเพื่อนกัน YUMI CLUB นะคะ เป็นคลับของคนขี้เหงา ไหนใครขี้เหงายกมือหน่อย สำหรับใครนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่แบบขี้เหงามาก ไม่มีแฟน ไม่มีอะไรสักอย่างนะคะ ก็คลับยูมิ สำหรับในตัวกิจกรรมนะคะ เราก็จะมีดูหนังนะคะที่ SF นะคะ แล้วก็เมเจอร์นะคะที่ลำปาง แล้วก็มีเล่นเกมก็จะมีแดนเบดนะคะที่เซ็นทรัลนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวก็จะมีม่อนแจ่มเชียงใหญ่เฟส หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจกิจกรรมในกลุ่มนะคะ ทุกคนก็สามารถตั้งขึ้นมาได้ค่ะ แล้วจากนั้นเราก็รวมกลุ่มกันปุ๊บ แล้วก็แชทเพื่อนัดเวลานะคะ แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ก็มีออกกำลังกายด้วยนะคะ มีที่สวนเขลางแล้วก็ฟูลช็อปฟิตเนสค่ะ นี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ แล้วเราก็จะมีแชทนะคะ อย่างเช่นแบบแยมแยมมาถึงกี่โมง อันลี9 โมงนะ แยมโอเค เจอกัน ถ้าคุณเหงาเรามาเพื่อนกัน เรามาเป็นเพื่อนกันค่ะ